กดที่กดที่
กดไป
เข็มไม่กระดิกเลยนะครับ Toyota acv 30 AC กระพริบนะครับ AC กระพริบ กด AC ปั๊บ กระพริบปุ๊บ สักพักมันกระพริบกระพริบแล้วครับกระพริบ โอเคนะครับ AC ตัวนี้ acv 30นะ30มีปัญหาเรื่องคอมเพรสเซอร์แอร์ AC กระพริบ เลคอมมาอยู่นี่นะเลคอมอยู่นี่ครับตัวนี้ เลอยู่นี่ acv 30 Camry กำลังถอดคอมนะครับนี่ถอดสายพานอยู่แล้วก็ใช้งัดอย่างนี้แหละ มันจะทุ่นแรงหน่อย คอมถอดไปแล้วชัดอีกทีนะตัวนี้หน้าขาดหน้าขาด เป็นหน้าขาด ยิงเลย ครับหน้าขาดเนี่ย ยางมันขาดไปเลยนะยางมันขาดจากกัน มันเลยไม่หมุนคอมมันเลยไม่หมุนก็ AC แล้วก็กระพริบ ถ้าพวกนี้ถ้าคอมไม่หมุน AC ก็จะกระพริบทันทีคือป้องกันความเสียหาย มาแล้วนะครับจะดูเลย นี่ถอดแผงมาแล้ว จะดูไส้ด้วยตัวกองไปแล้วครับดูไส้ตัวไส้จะไหน เอาตัวเดียว ก็ดำพอสมควรนะครับรถวิ่งไป 80,000 กิโลนี้ โอเค ครับไปแล้ว หม้อน้ำก็ไม่สกปรกเท่าไหร่นะครับ แต่มีฝุ่น อันนี้ก็ถอดง่ายๆรุ่นนี้ถอดง่ายถอดไม่ยากครับถอดง่าย ถอดคอมถอดแผงมาแล้ว เอาน้ำมันคอมเตรียมมาแล้วนะครับเติมเลย เติมเลยเติมเลยเติม เดี๋ยวเรามาทำเบอร์8นะครับน้ำมันตัวนี้จะใสนะตัวนี้จะใส ออยเบอร์8เบนโซ่ น้ำมันตัวนี้จะใสนะครับตัวนี้ ก็ Camry VSC นี่นะครับคือ ACV 30ครับ ปัญหาคือ AC กระพริบ ที่กำลังแก้ไขอยู่นะครับ ที่แตกมานะครับที่รุ่นชอบแตกนะครับจะแตกเนี่ย ตัวนี้ชอบแตกนะครับตัวนี้แกะไม่ดีแตกนะนี่กรอบมากตัวนี้กรอบมากนะครับเนี่ยถ้ากรอบแป้นนี่แตกแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวนี้กรอบ แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำข้างในครับแต่ทำข้างนอก แตกไปแล้วนะครับแตกไปแล้วตัวนี้จะกรอบมากนะครับ ใครทำรุ่นนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับตัวนี้ ไปแกะไปยุเอาแกะดึงนี่มาแตกเป็นชิ้นชิ้นเลยนะครับ โอเค นี่แผงล้างเสร็จเปลี่ยนไดเออร์เสร็จใส่แล้วนะครับ ใส่แผงล้างเสร็จใส่เปลี่ยนไดเออร์เรียบร้อยแล้ว ใส่คานบนแล้วใส่ไม่ยากด้วย ถอดง่ายๆมันไม่ยากครับโตโยต้า ไปแล้ว นี่ก็ยึดน็อตอะไรเงี้ยคอมมาแล้วนะครับใส่คอมแล้ว ใส่ก็เหมือนกันเวลาออกก็ใส่ท่าไหนก็เวลาใส่ก็ใส่ท่านั้นออกท่าไหนก็ใส่ท่านั้น โอเค คอมอยู่นะครับใส่คอมอยู่แต่แผงก็ใส่เรียบร้อยใส่คานเรียบร้อย ตัวคานนี่ ใส่เรียบร้อยแล้วถอดไม่ยากรุ่นนี้ถอดคานออกถอดน็อตออก มีน็อตกี่ตัวถอดออกนะดึงน็อตพวกนี้ยึดไอตัว ล็อกฝาโปร่ง ถอดคานออกถอดแผงออกไม่ยากอันนี้ โตโยต้าทำมาถอดง่ายๆครับถอดง่ายๆ งานใส่สายพานนะครับใส่สายพาน งัดลงมาอย่างเงี้ยแหละมันไม่กินกำลัง เนี่ย ใช้เหล็กงัดยางงัดลงมามันก็ กินกำลังน้อย โอเคเรียบร้อย สายพานเรียบร้อยแล้ว นี่เป็น acv 30 นะครับ Toyota acv 30 ใส่หัวสายเลยใส่หัวสายแล้วตอนนี้ใส่หัวสาย ใส่ high pressure low pressure อยู่นี่ใส่ ไฟส่องไม่ได้ไฟส่อง ไม่ได้โฆษณาไฟนะครับนี่ มันไม่เหล็กจับ ถ้าใครไม่มีมือจับก็ต้องทำอย่างนี้ โอเคนะครับนี่ก็ใส่คอมใส่สายพราน ใส่หัวสายเรียบร้อยที่เราเข้าสู่การกระบวนการ vacuum เลยครับ vacuum นะครับ vacuum อยู่อันนี้เปลี่ยนหน้าเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนคอมไปได้เรียบร้อยเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ ดูว่า AC จะกระพริบไหม ปัญหามาคือ AC กระพริบ สตาร์ทเครื่องนะครับ อันนี้เปิดแอร์นะครับเปิดแอร์ เปิด AC โอเคไม่กระพริบแล้วนะครับ เอา AC ไม่กระพริบแล้วนะครับ เราดูข้างนอกกันนี้ คอมจะทำงานได้แล้วครับทีนี้ เปลี่ยนชุดหน้าคานใหม่ คอมทำงานแล้วครับคอมทำงานแล้ว เมื่อกี้หน้ามันขาดมัน ทำแล้วมันก็หยุดทำมันก็หยุด เราจะมองเห็นเฉพาะข้างนอกข้างในเรามองไม่เห็นนะข้างในเนี่ย แกนในมองไม่เห็นครับตอนแรกมาก็หมุนแป๊บเดียวก็หาย ครับผมจะเติมยาแล้ว เติมยาแล้ว ครับ นะ
ตังค์คน ไม่ลองเลยไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เป็นอะไร
รถมันก็มาอยู่ 4-30
แล้ว
เก้า
เก้า
แกอยู่นู่นครับแกเก็บไปแล้ว
กลับแล้ว